ทุกคนเป็นไงบ้างเอ่ย
สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ พวกเรานะคะ ทีมงาน U2T ประจำตำบลบานาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำโครงการก้าวต่อไปสู้ภัยโควิดค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราทีมงานนะคะ ทุกคนก็ได้มีการลงพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะมาเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งกิจกรรมหลังจากนี้นะคะ สามารถติดตามพวกเราได้จากวินาทีต่อไปนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ
นะคะ ตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดเจโระ
ค่ะก็ตลาดนัดตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นทุกๆวันพุธนะคะ ซึ่งจะเป็นตลาดนัดประจำของจโระนะคะ มีการขายเสื้อผ้า แล้วก็อาหารการกินทุกอย่างนะคะ
มาดูกันค่ะ
มาดูกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ ก็ในนามอสมหมู่6ประธานหมู่6นะคะ มาแจกแมสรณรงค์เรื่องโควิด ร่วมกับนักศึกษามอหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัย
ร่วมกับอสมหมู่6
เราตัวแทนจากคณะวิทยาการอิสลามนะครับ วันนี้เป็นโครงการรณรงค์ สู้ภัยโควิดนะครับของอวนะครับ จะมารณรงค์ในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ เชิญชวนให้กับพี่น้องในหมู่บ้านตำบลบานาทุกท่านนะครับ ให้ความร่วมมือในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ วันนี้เรามีแมสตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่จะป้องกันเบื้องต้นในการแพร่เชื้อโควิด แล้วก็มีการแจกไอตัวเจลตัวนี้นะครับ ในการป้องกันเชื้อโควิดสำหรับวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ครับฝากชาวบ้านในตำบลบานาทุกท่านนะครับ ร่วมกันใส่แมสแล้วก็ใช้เจลตัวนี้ในการป้องกันเชื้อโควิด นะครับ ขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พวกเรา U2T ตำบลบานาขอเชิญชวนพี่น้องร่วมกันรณรงค์ในการฉีดวัคซีน เพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับสถานการณ์โควิด -19
InsyaAllah sama-sama pak kita ตำบลบานา ni kak-kak pergi baca vaksin COVID semua-semua pak kita dah. InsyaAllah.
บานาสู้ภัยโควิด บานาสู้ภัยโควิดค่ะ บานาสู้ภัยโควิด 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 เฮ้ บานา